แล้วทุกคนรออะไรอยู่ล่ะหนูหิว เรากำลังรอออเดอร์ของเธอไงล่ะ ในรอบแรกหนูอยากทุกคนทำพาสต้าให้กิน ขอจานใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ พาสต้าเหรอ ได้เลย แน่นอน คุณย่าเตือนสิคะ หลานสาวของย่าอยากกินสปาเกตตี้นะ สปาเกตตี้งั้นเหรอ ง่ายมาก ย่าทำสปาเกตตี้ให้หลานกินมาหลายครั้งแล้วล่ะ เพราะงั้นไม่ยุ่งยากแน่นอน ทุกอย่างเป็นไปตามสูตรแบบดั้งเดิม พอเจ้าขอโทษค่ะทุกคน มันเป็นเพราะแป้งนะ ใช่แล้วแย่มาก ขอโทษอีกครั้งนะ ฉันแค่อยากทำสปาเกตตี้เท่านั้นเองนะ หลังจากได้แป้งแล้ว ต่อไปก็ไข่ ไข่มันใช้เล่นกลได้ด้วย โอ้ ไม่นะ โอ้ ขอโทษอีกครั้งนะคะ ปกติฉันเล่นกลไม่เคยพลาดเลย เอาล่ะเมื่อแป้งโดพร้อมแล้ว แล้วก็แบ่งเป็นลูกกลมๆ แล้วใส่สีผสมอาหารที่ต้องการ จากนั้นก็ใช้เครื่องมือพิเศษตัดแป้งเป็นเส้นๆ ในการทำมันต้องรีดแป้งอย่างระมัดระวังด้วยเครื่องนี้นะ ฉันคิดว่ามันเจ๋งมาก และที่สำคัญที่สุดเป็นแบบดั้งเดิม คนอื่นๆมีเส้นธรรมดา ส่วนฉันมีเส้นสปาเกตตี้รูปดอกไม้ คุณย่าเป็นยังไงบ้าง ทุกอย่างกำลังเป็นได้ด้วยดี หลานสาวของย่าชอบกินสปาเกตตี้กับซอสมะเขือเทศ ทำไมย่าไม่ทำแบบนั้นล่ะ ทั้งอิ่มและก็อร่อยด้วย เวนส์เดย์เหลือแค่เธอแล้ว ติง ฉันต้องการความช่วยเหลือ ฉันไม่ต้องการให้เส้นของฉันมีรสชาติแบบเส้นทั่วไปนะ สำหรับฉันมันสดใสเกินไป ถ้าเติมสีดำนิดหน่อย นี่สิใช่เลย แล้วก็เพิ่มซอสมะเขือเทศด้วย เพราะมันดูคล้ายเลือด ยังไม่หมดนะ เพิ่มเยลลี่ลูกตาเป็นของตกแต่ง หนูน้อยได้เวลาเลือกผู้ชนะแล้วล่ะ เร็วเข้าพร้อมยัง
Come on!
หนูไม่รู้จะเริ่มจากจานไหนดี งั้นเล่าสปาเกตตี้สูตรแบบดั้งเดิมจากคุณย่าก่อนละกัน หนูชอบมาตั้งแต่เด็กๆแล้วล่ะ หนูคิดว่าครั้งนี้ก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ เหมือนอย่างที่หนูคิดเลย อร่อยและก็เรียบง่าย ต่อไปหนูขอลองเส้นของอีเนตมันออกมาทั้งสวยและก็สดใสด้วย นี่เป็นงานศิลปะชัดๆ จนไม่กล้ากินเลยแถมยังมีเส้นมักกะโรนีใหม่ด้วยเนี่ย ใช่แล้ว มาลองกัน มันเหมือนกับเขี้ยวของแวมไพร์เลย เธอไม่คิดอย่างนั้นเหรอ แต่ความจริงแล้วมันทั้งดิบและก็แห้ง กินไม่ได้ด้วย ตอนนี้ยังเหลือแค่เส้นของเวนส์เดย์การนำเสนอก็ไม่น้อยหน้ากว่าของอีนิดนะ เป็นสไตล์ของเวนส์เดย์เลย ก่อนอื่นหนูอยากลองลูกตา มันใช่เยลลี่หรือเปล่านะ จริงด้วย หนูชอบมัน เวนส์เดย์รู้ได้ยังไงว่าเยลลี่มันเข้ากับเส้นสปาเกตตี้มากๆ นี่มันเจ๋งสุดๆ หนูอยากกินให้หมดเลย จะไม่ให้เหลือซอสแม้แต่หยดเดียวบนจาน หนูว่าชัดแล้วว่าใครชนะ เวนส์เดย์ทำสปาเกตตี้ออกมาได้ดีที่สุด ได้ยังไงกัน ย่าก็พยายามนะ เวนส์เดย์เลิกเล่นสักทีนะหยุดทำให้หญิงชรากลัวได้แล้ว หลานรัก เธอพร้อมหรือยังว่าจะทำอะไร ใช่แล้วหนูอยากได้เครื่องดื่มทำได้ไหมคะ ง่ายมาก ทำได้อยู่แล้วสำหรับหลานย่าทำได้เสมอ ฉันทำเครื่องดื่มได้อยู่แล้ว และมันจะทำให้เธอไม่ลืมไปตลอดชีวิตของเธอเลย ส่วนผสมหลักของเครื่องดื่มนี้ก็คือสไปรท์ ก่อนอื่นต้องเทมันใส่แก้วที่หน้าตาไม่ธรรมดา จากนั้นก็ใส่ส่วนผสมลับลงไปเพื่อให้สไปรท์เปลี่ยนสี มันจะกลายเป็นสีเขียว ติงไปหาอินิสซิแล้วเอาวิปครีมมาให้ฉัน นี่มันมือผีอะไรกันเนี่ยออกไปนะ คุณย่าคะอย่าทำให้มันตกใจนะ ติงทำตามที่ฉันบอก ฉันต้องการวิปครีมสำหรับเครื่องดื่มรวมถึงเยลลี่ด้วย ยอมรับเลยว่าเยลลี่ลูกตาลเป็นของหวานที่ฉันชอบมันทั้งดูดีและยังอร่อยมากๆน้ำเชื่อมสีแดงเล็กน้อยก็ไม่เสียหาย ฉันกำลังรออะไรอยู่นะได้เวลาทำเครื่องดื่มกันแล้วล่ะ ฉันต้องเริ่มด้วยเยลลี่แสนอร่อย ขั้นแรกแบ่งออกมันเป็นสีกลมๆ ตามนี้เลย เรียบร้อย จากนั้นก็ใส่ลงไปในชั้นเป็นแก้วทรงสูงดูสิมันสวยแค่ไหน จากนั้นต้องใช้ไดร์เป่าผมละลายเพื่อให้มันรวมกันเป็นก้อนเดียว และขั้นตอนสุดท้ายก็คือวิปครีม มันจะทำให้เครื่องดื่มดูน่ากินมากขึ้น และโรยด้วยเยลลี่เล็กๆก็ไม่เสียหาย เก่งมากสาวๆพวกเธอทำเครื่องดื่มที่สวยงามและน่ากินแต่พวกเธอไม่คำนึงถึงสุขภาพของหลานของย่าเลยนะ ย่าจะทำเครื่องดื่มที่ดีต่อสุขภาพเป็นหลักมันจะประกอบไปด้วยผักต่างๆและก็เอาไปปั่นในเครื่องปั่นเลย ยิ่งผักเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดี ยัดลงไปให้ได้มากที่สุด และที่เหลือก็แค่ปั่นผักในเครื่องปั่นเท่านั้นเครื่องดื่มพร้อมแล้ว อืมกินดีมากๆโอ้เย่มาก เห็นด้วย
Oh, man!
ไม่เอานะแต่หลานสาวของย่าต้องซาบซึ้งที่ย่าเป็นห่วงสุขภาพของเธอแน่นอนไม่ใช่อย่างนั้นเหรอ ได้เวลาเลือกผู้ชนะกันแล้ว
Amen.
เครื่องดื่มดูดีทั้งนั้นเลย เครื่องดื่มของคุณย่าอยู่ใกล้ที่สุดงั้นมาเริ่มจากแก้วนี้กัน ผักเหม็นเขียวทำให้หนูกลัว ได้เวลาลองกันแล้ว เอ้ยอะไรกันเนี่ยน่าขยแยงดื่มไม่ได้แน่นอน ต่อไปเครื่องดื่มจากอีนิด มันดูน่าอร่อยกว่าเยอะเลย หนูชอบวิปครีมมากๆแถมยังมีเยอะด้วย เครื่องดื่มแบบนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนต้องกินด้วยช้อน จะได้ไม่พลาดวิปครีมแม้แต่อันเดียว วิปครีมหมดแล้วงั้นก็ใช้หลอดได้ แปลกจังเลยทำไมถึงข้นขนาดนี้ มันดื่มไม่ได้สักนิด หนูจะให้เครื่องดื่มที่ดื่มไม่ได้ชนะได้ยังไงกัน ไม่ละ ขอผ่านดีกว่า
No.
เวนส์เดย์ความหวังทั้งหมดอยู่ที่เธอแล้วหนูจะลองเดี๋ยวนี้เลย อืมในที่สุดก็มีของอร่อย หนูอยากดื่มเครื่องดื่มแบบนี้ทุกวันเพราะมันอร่อยมากจริงๆมันดีจนหยุดไม่ได้เลย อร่อยจนเกินบรรยายใช่ แล้วใครคือผู้ชนะล่ะ แน่นอนเวนส์เดย์เธอทำค็อกเทลที่เจ๋งมากดีด้วยนะ หลานสาวรอบนี้อะไรเราพวกเราอยู่ล่ะ มันง่ายมากค่ะคุณย่าทำสลัดให้หนูกินหน่อยนะคะ รอบนี้อยากกินอะไรเบาๆนะ สลัดงั้นเหรอ เดี๋ยวจัดให้เลย หลานรักอีกแค่ไม่กี่นาทีเราจะได้กินสลัดที่ดีที่สุดในชีวิตของเธอเลย ย่าเพิ่งปลูกผักที่เป็นผักสดๆสำหรับเธอด้วยนะ มันจะเป็นตัวหลักของจานนี้ ต่อไปก็ใส่ชีสแล้วก็แครกเกอร์ เห็นได้ชัดว่าย่าจำสูตรซีซ่าสลัดได้ขึ้นใจ เราต้องไม่ลืมมะเขือเทศเชอรี่ฉ่ำๆด้วย ทั้งตกแต่งแล้วก็รสชาติมันอร่อยมากนะ จานของย่าพร้อมแล้ว เยี่ยมมาก ฉันรู้วิธีทำสลัดไม่เพียงแต่อร่อย แต่ยังสวยงามอีกด้วยนะ กับไอติมเหมือนเดิมดอกไม้อีกครั้ง ทำดอกไม้เล็กๆและน่ารักจากผักกัน ฉันมีแม่พิมพ์สำหรับเรื่องนี้พอดีเลย ฉันคิดว่าเป็นไอเดียที่ยอดเยี่ยมมาก มันดูเหมือนดอกไม้จริงๆล่ะ และยังเป็นสลัดที่อร่อยมากด้วย ดอกไม้อะไรกันน่าเบื่อมากสลัดจะขาดสิ่งที่มืดมนได้ยังไง เช่นใบโหระพาสักสองสามใบ ฉันชอบกะโหลกนี้มาก เพราะงั้นใส่ลงไปในจานด้วย บนหัวกะโหลกฉันสามารถติดส่วนผสมอื่นๆได้ทั้งชีสแล้วก็แฮม ตอนนี้ต้องใส่ซอสมะเขือเทศที่ลูกตาทั้งสองข้าง กะโหลกเริ่มดูน่าสนใจขึ้นเยอะเลย น่ากลัวจังเลย ถ้าอยากเห็นตอนกลางคืนย่าคงเป็นลมแน่ แต่ว่าได้เวลาตัดสินใจแล้วจ้ะ เย้ในที่สุดก็มีของอร่อยๆ ครั้งนี้เวนส์เดย์ทำอะไรมาเนี่ย น่ากลัวจังเลย หนูไม่เคยเห็นสลัดที่สยองขนาดนี้มาก่อน หนูไม่อยากชิมมันด้วย เอาหัวกะโหลกนี้ออกไปไกลๆ มาดูกันดีกว่าว่าคุณย่าทำอะไรมา สลัดของคุณย่าเหมือนซีซ่าสลัดมากๆเลย ต้องสลัดแบบนี้สิ จะกินเวลาไหนก็ได้ หนูไม่อยากหยุดเลย อยากกินให้เกลี้ยง ให้หมดเลย แบบนี้แหละทั้งอร่อยและดีต่อสุขภาพ ไปจานต่อไปกันเลย ต้องลองดอกไม้ของอีนิดด้วย เอ้ย มันก็แค่ผัก ไม่อร่อยสักนิด สลัดของคุณย่าชนะ คุณย่าอย่าเล่นสิคะ หนูน้อยพร้อมให้แบบทดสอบแล้วนะ หนูต้องการโดนัทเป็นของหวาน ได้แน่นอน ย่าก็ชอบกินโดนัทเหมือนกันแปลว่าย่าทำมันได้ ฉันว่ามันต้องเป็นโดนัทที่น่าเบื่อและธรรมดามาก ทำไมเป็นงั้นล่ะ สิ่งสำคัญก็คือมันอร่อยมากด้วย มันจะไม่ใช่โดนัทธรรมดาแน่นอน ส่วนฉันจะทำสิ่งที่สดใสอีกครั้ง โดนัทแต่ละชิ้นจะมีสีที่แตกต่างกัน ใครๆก็ชอบแบบนี้มากกว่านะ เมื่อกี้มันคืออะไรกันเนี่ย อย่าเข้ามาใกล้ฉัน อย่ากวนด้วย โดนัทของฉันเกือบจะได้ที่แล้ว งานเสร็จแล้วส่วนหนึ่งได้เวลาตกแต่งแล้วล่ะ แน่นอนจะขาดน้ำเชื่อมรสสตรอเบอรี่สีแดงได้ยังไง เพราะมันดูเหมือนเลือดของจริง แต่นั่นยังไม่ใช่ทั้งหมด ฉันจะวาดลวดลายให้เหมือนใยแมงมุมด้วยน้ำเชื่อมสีขาว ดูสิ โดนัทนี่มันเหมือนรังแมงมุมของจริงเลย
Hey! Come on!
ติ๊งฉันต้องการนูเทลล่า เก่งมาก ถ้าไม่มีเธอ ฉันคงสร้างค้างคาวไม่ได้ ดูสิมันเจ๋งแค่ไหน ฉันทำโดนัทได้สวยงามมาก ใครๆก็ต้องชอบโดนัทอันนี้แน่นอน แปลกมากต่างหาก ส่วนย่าไม่ต้องตกแต่งเยอะขนาดนั้น แต่ย่าจะเน้นรสชาติของมันมากกว่า ย่าจะโรยด้วยผงน้ำตาลบนโดนัท ใครๆก็ชอบมัน หมายความว่าหลานสาวของย่าก็ชอบมันเหมือนกันนะ ว้าว สวยจังเลย ส่วนโดนัทของฉันหลากสีก็พร้อมแล้ว สวยมาก ตอนนี้ต้องถ่ายรูปเก็บไว้ด้วยนะ เจ๋งจัง แต่ยังไม่ใช่ทั้งหมด ต้องโรยด้วยสปริงเกิลหลากสีด้วย มันต้องเข้ากับโดนัทสุดๆ แต่ว่าเปิดไม่ได้ อืม อืม โอ๊ย เล่นของฉันเต็มไปด้วยขนม แต่ไม่เป็นไรได้เวลาที่หนูน้อยต้องลองแล้ว ดูเหมือนว่าครั้งนี้เวนสเดย์ทำอะไรแปลกๆอีกแล้วล่ะ มันคือค้างคาวแสนอร่อยหรือเปล่านะ อืม ไม่เลว แต่ว่าหนูคาดหวังมากกว่านี้ ไปต่อที่โดนัทของคุณย่ากันดีกว่า ก่อนจะกินมันหนูอยากสร้างหอคอยเล็กๆก่อน แบบนี้กินได้สะดวกมากกว่าเดิมอีก มันคือโดนัทธรรมดา อร่อยแต่ไม่วิเศษเท่าไหร่ มาดูดีกว่าว่าอีนิดทำอะไรมา โดนัทของเธอเหมือนกับที่หนูชอบที่สุดเลย นี่มันอร่อยเกินบรรยาย อีนิดตอนนี้ฉันแล้ว โดนัทของเธอดีที่สุด มาดูกันว่าฉันได้อะไร
Okay.
โอ้โหช็อกโกแลตแสนอร่อย แต่ว่าละลายแล้ว เราจะทำยังไงกับมันดีอะ เธอหัวเราะเร็วเกินไปนะฟีบี้ แต่ฉันนึกอะไรเจ๋งๆได้แล้ว เมื่อไม่นานนี้ฉันเห็น life hack ที่ ติ๊กต็อก ด้วยการวาดรูปด้วยช็อกโกแลต งั้นมาลองกันเลย อืม ช็อกโกแลตอร่อยจังเลย ตอนนี้ต้องวาดเป็นรูปหัวใจ อ๋อ ใช่ น่ากินมาก
Cool.
ให้สิบเต็มสิบไปเลย ตอนนี้เธอเปิดฝาได้แล้วล่ะ ได้เลย ฉันได้ช็อกโกแลตแท่งแบบแช่แข็ง แต่แบบนี้ก็ดีกว่านะ เดี๋ยวเอาน้ำแข็งออกให้หมดก่อนแล้วก็มาลองกัน กลิ่นหอมมาก อ้ายเจ็บจังเลย แล้วเข้าสิ หักสิ ช็อกโกแลตโง่ เจน ช็อกโกแลตแท่งนี้ไม่อยากของฉันกินนะ มันไม่หักเลยสักนิด เอาล่ะจะลองเลียแล้วกัน อืม อร่อยจัง เธอนี่แปลกจริงๆฟีบี้ มันดูดีกว่าวันที่จะว่าเราช็อกโกแลตด้วยอะไรอีก ดูสิมันคือแมวเหมียวแสนน่ารัก ไม่ใช่แค่สวยงามเท่านั้น แต่ยังอร่อยเกินบรรยาย อร่อยจัง ส่วนเธอก็เลยช็อกโกแลตต่อไปนะ เปิดหลังจากสามสองหนึ่งโอ้โห มันคือบะหมี่จีน ฉันได้แบบแช่แข็งอะทำไมโชคร้ายแบบนี้ มันดูไม่น่ากินสักนิด ส่วนฉันได้บะหมี่ร้อนๆแสนอร่อยงั้นก็มาลองกัน ฉันชอบบะหมี่จีน มันอร่อยมาก โอ้แต่ฉันลืมไปเลยว่ามันเผ็ดด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเผ็ดจังเลยฟีบี้ช่วยฉันด้วยทำอะไรสักอย่างสิ จริงด้วยฉันสามารถละลายบะหมี่ด้วยลมหายใจสุดร้อนแรงของเธอ เจ๋งจัง นี่แหละที่ฉันต้องการ อืม อร่อยจังเลย ขอบคุณนะเจนที่ช่วยบะหมี่ให้นะ
Awesome!
โอ้โทษทีก็มันอร่อยมาก แล้วใครจะเปิดก่อนดี ดูนั่นสิ ฉันเป็นคนแรก โอ้โห ฉันได้พิซซ่าเจ๋งไปเลย แถมมันยังร้อนๆอยู่ด้วย มันดูน่ากินแล้วก็มีกลิ่นหอมอร่อย ต้องลองเดี๋ยวนี้ โอ้โหแถมยังมีชีสยืดๆด้วย เจน เธอน่าจะลองเหมือนกันนะ แต่ไม่ใช่ของฉัน เปิดฝาของเธอเร็วเข้า ก็ได้มาดูกันดีกว่าว่าฉันได้อะไรอ่ะ โอ้โห ฉันก็ได้พิซซ่าเหมือนกัน แต่ของฉันมันถูกแช่แข็ง แย่ที่สุด ไม่มีชีสยืดด้วย แถมฉันไม่สามารถกัดมันได้อีกทำไงดีเนี่ย ฟีบี้ฉันอยากกินพิซซ่าอร่อยๆแต่ว่าฉันมีน้ำแข็งอะฉันแล้วๆต้องทำยังไง เอาพิซซ่าเข้าปากสิเดี๋ยวฉันช่วยเอง แล้วฉันจะปิดปากให้เธอ โอ้เย่มันได้ผล แล้วเธอคิดว่าไง ฟีบี้ขอบคุณนั้นที่ช่วยมาอร่อยมากๆเลย โอ้เจนฟันหายไปอะอะไรนะ ไม่จริง เอาไม่นะฟันของฉันมันสวยขาวและก็สวยงามเลวร้ายที่สุด ฉันจะไม่กินพิซซ่าห่วยอีกแล้ว เจนเธอกินพิซซ่าของฉันได้นะ มันทั้งร้อนและก็อร่อยมากด้วย อะไรอยู่ใต้ฝาของฉันกัน อะไรอะอยากเล่นในนกสู้งั้นเหรอ ก็ได้มันเลยรู้ไหมแข่งกับฉันไม่มีประโยชน์หรอก เพราะฉันต้องชนะแน่นอน เห็นไหมล่ะ เอาล่ะมาดูกันว่าคืออะไร เออ ฉันไม่เข้าใจเลยอะมันคืออะไรเนี่ย มันดูแปลกๆ ไม่เข้าใจอะแล้วเธอได้อะไร
Okay.
โอ้โห มันคือจุ๊บจุ๊บหมายความว่าฉันได้อมยิ้มที่อะไรแล้ว ฉันโชคดีจริงๆ จุ๊บจุ๊บน่ากินจัง อืม อร่อยมากโอ้ลิ้นของฉัน ติดนะ เจ็บจังเลย โอ้ยโอ้ยไม่นะ ฉันไม่อยากเจ็บนั้นอีกแล้ว ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้ ฉันจะแกล้งเจน ในตอนที่เธอไม่ได้มอง ฉันใช้ลิ้นปลอม และแกล้งมันติดอยู่ อยากรู้จังว่าเธอทำยังไง เอาล่ะฉันพร้อมแล้ว เจน เจนช่วยฉันด้วยลิ้นของฉันติดอยู่กับอมยิ้มนะ เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเองเพื่อนฉันจะดึงเฮ้อสำเร็จ โอ้ยอย่าทำแบบนั้นอีกนะ ลิ้นปลอมกันเหรอมันตลกเลย เอาล่ะมาลองไอติมของฉันกันดีกว่า ดูไหมว่าฉันทำอะไร หากเราจุ่มคาราเมลเล็กน้อยที่ปลายหลอดแล้วก็เป่า มันจะเป็นลูกบอลคาราเมลสุดเจ๋ง โอ้เจ๋งไปเลย เธอต้องการอะไร ฉันไม่แบ่งหรอกนะ ทั้งหมดเป็นของฉันคนเดียว มาเป่ายิงฉุบกันเถอะใครชนะได้เปิดก่อน ง่ายมากฉันชนะ นี่มือนะ โอ้โหว้าวฉันได้นักเก็ตแล้วมันก็ร้อนด้วย ใช่ เห็นไหมล่ะ นักเก็ตร้อนๆถึงจะอร่อย โอ้ยร้อน ต้องเป่าสักหน่อย ตอนนี้แหละมันลองกัน อร่อยจัง เจนอย่าแตะต้องนักเก็ตของฉันเด็ดขาดนะ ดูของเธอสิ ก็ได้ฉันรู้อยู่แล้วว่าฉันต้องได้นักเก็ตแช่แข็งอะแต่ฉันต้องทำยังไงกับมันดี โอ้ยมันทั้งเย็นแล้วก็ทั้งแข็งด้วย โอ้ยแค่กัดก็เจ็บแล้ว มันกินไม่ได้เลย ต้องทำมันอุ่นด้วยอะไรสักอย่าง ฟีบี้ขอยืมที่หนีบผมแป๊บหนึ่งนะ จากนั้นก็รอให้นักเก็ตอุ่นหวังว่าจะพาเร็วๆนะ ฉันไม่ได้นอนนะ ฟีบี้ฝันถึงยูนิคอร์นเหมือนกันหรือเปล่า โอ้โหนักเก็ตของฉันได้ที่แล้วเจ๋งไปเลย มาลองกัน ดูสิมันน่ากินแค่ไหน อร่อยมาก ฉันขอเริ่มก่อนนะ
Okay.
เอาเย่ขอบคุณ ฉันได้วาฟเฟิลแต่ว่ามันถูกแช่แข็งอะแถมมีควันออกมาด้วย เอาเนยออกไปก่อน ตอนนี้ก็มาลองกัน บางทีมันอาจจะอร่อยก็ได้นะเธอเปิดฝาได้แล้ว เลิกหัวเราะสักที เอาว้าวฉันได้วาฟเฟิลร้อนๆแสนอร่อย เจ๋งจังเลย ตอนนี้มาลองกันอ๋ออ๋อมันร้อนมากอะฉันลืมไปว่าอาหารร้อนๆไม่ได้อร่อยเสมอไป เฮ้ยขอบคุณนะเจน เธอช่วยฉันไว้ ตอนนี้ได้เวลาลองกันแล้ว แต่ฉันจะใช้ส้อมกับมีด หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเป่านิดหน่อย แล้วก็ลอง อืม โอ๊ยโอ๊ยเจนเธอทำอะไรอะระวังหน่อยสิ ฉันจะพยายามทำวัฟเฟิลให้แตกไง โอ้มันแข็งมาก ฉันไม่อยากให้ฟันหักอะไม่นะฉันไม่ชอบเลยมันทั้งแข็งและก็เย็น ฉันว่านั่งดูคนกินวัฟเฟิลแสนอร่อยดีกว่า โอ้ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้ว เจน ฉันจะแบ่งของอร่อยให้เธอด้วยนะ มากินวัฟเฟิลแสนอร่อยด้วยกันสิ เร็วเข้า มันรออยู่นะ เอาเย้มา สวัสดีตอนบ่ายของมาส่งแล้ว อ๋อขอบคุณค่ะ ตอนนี้ก็มาดูกันว่าอะไรอยู่ในกล่องของฉันบ้าง
Hmm.
โอ้ไม้ถูพื้นสีชมพู สุดยอด เป็นอุปกรณ์ที่เหมาะสมมากในการกำจัดใยแมงมุมออกจากบ้าน แมงมุมตัวเบ้อเริ่มเลยอะเออ แบบนี้มีแค่ในหนังสยองขวัญเท่านั้นแหละ เออ อะไรกันเนี่ย เอาไม่นะเออเออเขายังชั่วไอ้สัตว์ประหลาดเอ้ย ตอนนี้ฉันจะขังแมงมุมไว้ในคุกที่ดูดฝุ่นให้หมด แล้วในกล่องของฉันมีอะไรบ้างอ๋อถุงมือยาง เจ๋งเลย ตอนนี้กำจัดขยะออกให้หมดจากบ้านในฝันของฉันใยแมงมุมออกไป เยี่ยมฮะเจ๋งมาก โอ้ว้าว อ๋อใช่ฉันรู้อยู่แล้วว่าฉันว้าว พรมสีชมพูนี่เหมาะกับฉันมากเลย แต่ตอนนี้ต้องใช้มันสำหรับทำผนังบ้านของฉัน เอาล่ะเทียบกระดาษ งั้นก็มาเริ่มปูพรมสีชมพูให้ทั่วบ้านกันเลย ฉันชอบสีนี้มากๆอ๋อสวยงาม แล้วก็หัวใจสุดน่ารักอยู่บนหลังคาด้วย อืม ฉันว่านี่มันเหมาะกับฉันมากเลย ต้องตัดผมสักหน่อย แต่ไม่ใช่ผมของฉัน แต่เป็นที่บ้านต่างหาก มันต้องได้รับการดูแลเหมือนกัน อืม สมบูรณ์แบบ เออ เธอกำลังทำอะไรนะ โอ้ ดูนี่สิ พริงเกิลสีฟ้า เพื่องานนี้เลย ในที่สุดมันก็มีประโยชน์ที่ฉันกินพริงเกิลมาตลอดชีวิตและสะสมกระป๋องมาด้วย ฉันเตรียมมันไว้สำหรับงานนี้ แล้วก็เยลลี่หมีสีฟ้าของโปรดด้วย แล้วก็โอริโอที่หลังคา ใช่ดูดีมาก แล้วก็ธงด้วย แล้วก็เออมีอาทำอะไรเนี่ย อ๋อ ฉันก็กำลังเป่าลูกโป่งไงล่ะ ลูกโป่งสีเหลืองเหมาะกับการทำบ้านของฉันมากเลย ก่อนอื่นเราต้องเป่าลูกโป่งให้หมดก่อน แล้วก็ อันสุดท้ายแล้ว โอ๊ยเหนื่อยจังเลย โอ๊ยเป็นลม เออมีอาเป็นไรไหม ฉันไม่เป็นไร เจ๋ง เฮ้อ ตอนนี้ได้เวลาตกแต่งบ้านของฉันแล้ว มาเริ่มจากด้านล่าง ขึ้นไปด้านบน ลูกโป่งสีเหลืองทำให้ฉันนึกถึงไส้กรอกยาวๆเลย แล้วก็พระอาทิตย์ด้วย โอ้ว้าว กล้วยอร่อยจังเลย แต่ฉันอยากกินมากกว่านี้ ขุดหลุม เอาไปเลย แล้วก็เอากล้วยฝังลงไป เยี่ยมมาก ตอนนี้เราต้องรดน้ำ ว้าว ต้นไม้ที่ฉันปลูกมันเจ๋งจริงๆ ดูนี่สิกล้วยที่ฉันปลูกเองเลย น่ารักมาก อ๋อตอนนี้ฉันต้องการเตียงอาบแดดสำหรับการพักผ่อนด้วย สมบูรณ์แบบ ตอนนี้ก็พักได้แล้ว โอ้ว้าวกล้วย เพื่อนบ้านคงไม่ว่าฉันจะกินสักอัน เอออะไรนะหลบไปเลยนะ อย่าทำแบบนี้ เออก็ได้ งั้นตอนนี้ฉันต้องทำอะไรสักอย่างกับสวนหน้าบ้านของตัวเองแล้ว โอ้จริงด้วยฉันมีรถแข่ง แต่มันจะวิ่งที่ไหนล่ะ เราต้องประกอบสนามแข่งอันใหญ่ ใช่แล้ว งั้นก็วิ่งเลย เจ๋งจังเลย วิ่งเร็วมาก อืมโอ้ยน่าเบื่อจังเลยของเล่นเด็กๆ เอาล่ะ ฉันมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่า ในนี้มีชุดเครื่องมือและชิ้นส่วนของชิงช้าของฉัน ใช่แล้ว และตอนนี้ก็ต้องเอามันประกอบกัน แบบนี้เลย ฉันประกอบชิงช้าสีชมพูได้แล้วยูนิคอร์นนั่งอยู่ตรงนี้นะ เยี่ยมมาก และตอนนี้ก็ขาดกล่องจดหมายอ๋อน่ารักจังเลย โอ้ว้าว อืม ฉันก็อยากได้กล่องจดหมายเหมือนกันนะฉันรู้แล้วต้องทำยังไง ฉันต้องตกแต่งมันด้วยดอกไม้ สีแดง แล้วก็พิมพ์ลายลงไปเลย น่ารักมาก เออ ใช่แล้วเจ๋งมาก ฉันก็มีไอเดียแจ่มๆเหมือนกัน มันเจอกับฮิปโปน้อยของฉัน มันชื่อบ๊อบ มันปกป้องจดหมายของฉัน สวัสดีทุกคน ฉันคือแซมบุรุษไปรษณีย์ฉันเอาจดหมายของพวกเธอมาส่งด้วย เธอมีกล่องจดหมายที่สดใสจริงๆ เอาไปเลย แล้วก็สวัสดีเดน ฉันเอาจดหมายมาให้นายด้วยนะ หวังว่านายจะมีความสุข เอ้ยเจ็บจังเลย ให้ตายเถอะ เปลี่ยนกล่องจดหมายเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นฉันไม่เอามาส่งแล้ว โอ้ว้าวแล้วนี่ใครเนี่ย เธอสวยจังเลย นางฟ้าหรือเปล่านะ เออ เออ โทษที ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ เออ นี่คือจดหมายของเธอคนสวย เออขอบคุณ ฉันต้องไปแล้วเจอกัน ฉันไม่รู้ทำไม แต่ฉันเบื่อรถนี้แล้ว เออ โอ้จริงด้วย ฉันยังไม่ทำอะไรกันในบ้านเลย เดี๋ยวเรามาสร้างห้องในฝันกัน โอ้ ในนี้ว่างเปล่ามาก ฉันต้องการอะไรเจ๋งๆในนี้ งั้นเริ่มจากกำแพง สีฟ้าบนผนังมันต้องดูสมบูรณ์แบบ ตอนนี้ก็เพิ่มสีให้ทั่ว เจ๋งจัง และอะไรต่อนะ จริงด้วย พรมไง ตัวต่อแบบนุ่มๆ มันเหมาะสำหรับห้องผู้ชายมาก สุดยอด และตอนนี้ยังขาดของเล่นที่กำแพง และมันก็อยู่นี่แล้ว มีทั้งค้อนและก็ปืน blaster โอ้ มีคนเฝ้าของเล่นด้วยนะ มนุษย์สีฟ้าฮอกกี้วอกกี้ด้วยลืมได้เลย เจ๋งมาก ดูนี่นะรูปที่ผนัง แล้วก็คริสตัลก็ไม่เสียหาย เอ้ย ระวังด้วย ฉันต้องไว้ที่มุมนี้ โอ้ แล้วก็มาเพิ่มบ้านหนูน้อยแฮมสเตอร์ เจ๋งมาก งั้นมาพบพีทเจ้าหนูน้อยแฮมสเตอร์ของฉัน มันจะอยู่กับฉันเลย มีที่นั่งนุ่มๆให้ด้วยทุกอย่างพร้อมแล้ว เจ๋ง ตอนนี้เราสามารถพักผ่อนและเล่นสนุกได้ เจ้าเพื่อนตัวน้อยนำโชคมาให้ฉันในเรื่องเกม ฉันมีทุกอย่างแล้ว มีความสุขจัง มันสุดยอดสุดๆเลย ฉันก็อยากจัดห้องของฉันเหมือนเดนด้วย แต่ก่อนอื่นต้องทำเล็บให้เสร็จก่อนนะ อ๋อเล็บสีชมพูแบบนี้มันเลิศยิ่งกว่าใคร เฮ้ยทำไมกำแพงถึงขาวขนาดนี้ แบบนี้ไม่ได้ อ๋อ น่ารักมากต้องทาสีชมพูด่วนแล้ว เป็นหัวใจหมดเลย
Oh.
อ๋อ น่ารักใช่ไหมะ เธอก็ด้วย
Nice.
โอ้สมบูรณ์แบบ โอ้
No.
แต่พื้นยังว่างเปล่าอะ มาเพิ่มพรมสีชมพูกันเถอะ น่ารักมากก้อนเมฆน่ารักน่ารัก แล้วก็ไฟสวยๆก็ไม่เสียหาย โอ้น่ารัก ฉันมียีราฟสีชมพูด้วยแขนยาวสุดๆฮะ แปะไว้ตรงนี้เลย และตอนนี้ก็รูปแปะฝาผนัง น่ารักมาก เยี่ยมเลย ตอนนี้ต้องมีโต๊ะที่มุมนี้ด้วย
Okay.
ฉันไม่มีที่วางของพอดี และมุมนี้จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งที่มีกระจกด้วย จะได้แต่งหน้าให้สวยทุกวัน โอ้ต้องแต่งหน้านิดหน่อยนั้นเนี่ย มันเลิศมาก ผมของฉันก็นุ่มที่สุด แล้วน้ำหอมหอมๆคือกุญแจสู่ความสำเร็จ ดูสิ เยี่ยมมากห้องของฉันมันสวยที่สุดเลยแมวน่ารัก ฉันเกือบลืมไปเลยแมวของฉันชื่อมาธา
Right, all right, all right.
อืมผนังสีขาวทำให้ฉันเศร้าอะเราต้องแก้ไขปัญหานี้ด่วนเลย ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้วล่ะ เริ่มด้วยการทาสีผนังเป็นสีเหลือง เพื่อให้สว่างและสดใสมากขึ้น เทสี แล้วก็ทาด้วยลูกกลิ้ง ฉันชอบทาสีผนังมากๆ ตอนนี้ฉันจะวาดดวงอาทิตย์ สดใส ดูสิ มันน่ารักมาก แล้วก็เรืองแสงด้วย สวยงาม เยี่ยม และตอนนี้เราต้องทาทุกอย่างให้เสร็จ ฮะ สีเหลืองสมบูรณ์แบบ
Nice.
แต่ฉันไม่ชอบนั่งบนพื้นเลย เราต้องเพิ่มอะไรนุ่มๆ ก็อย่างเช่นทราย ฉันชอบหาทรายมาก เยี่ยม และตอนนี้ก็เพิ่มอีกนิดหน่อย สมบูรณ์แบบ และตอนนี้ก็กำแพงจะมีรูปน่ารักน่ารัก ฉันมีทั้งดอกไม้และก็เจ้าเป็ดน้อย ฮะ น่ารักจังเลยเจ้าเป็ด โอ้ ฉันวางของของฉัน ฉันจะผูกตุ๊กตาสีเหลืองไว้ทั้งหมดเลย อ๋อ น่ารัก ใช่แล้วเข้าตรงนี้ แล้วก็โต๊ะที่มุมนี้ ฉันต้องการที่นั่งด้วย
Duh.
โอ้ห่วงยางสีเหลืองเหมาะมากเลย
Oh.
ที่นี่เจ๋งมาก ตอนนี้ฉันอยากเล่นอะคูเลเล่ด้วย แต่ว่าไว้ที่หลัง แล้วก็ดอกไม้บนเพดาน สมบูรณ์แบบและรูปถ่ายสัตว์เลี้ยงน่ารักของฉันด้วย มันน่ารักมากฉันรักมัน มานี่เลยริชชี่ อ๋อเพื่อนรักของฉัน ร้องเพลงกับฉันสิร้องด้วยกัน บอกพวกเราได้ในคอมเมนต์บ้านหลังนี้เธอชอบมากที่สุด